ณ วันเปิดเรียนวันแรก
ตึกเรียนอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย จัดค่าของอีก ขอโทษนะคะ ไม่ขนาดนั้นวะ อ้าว กระเป๋าตังค์ใครวะ มีเงินเนี่ยจะคืนหรือไม่คืนดีวะ
จะไปเก็บของใครมา
เ
ไม่เข้าใจเลยอ่ะ ไม่รู้ก็ไม่ควรที่จะเก็บ ดูดิน่ากลัวมาก น่ากลัวทุกคนไปเหอะไม่อยู่แล้วขนลุก
หูเยอะเหมือนกันนะเนี่ยจะคืนหรือไม่คืนดีวะ จะคืนหรือไม่คืนดีวะ เงินมันไม่ใช่น้อย
เขาว่ากันว่าคนที่จากไปแล้วมักจะหวงของบางอย่างเป็นพิเศษ ของที่มีความทรงจำ ของที่ผูกพัน หรือของที่ยังมีเรื่อง แต่มันยังไม่จบ หลายคนเล่าว่าหากของเหล่านั้นไปอยู่ผิดที่ผิดทาง ก็เหมือนเป็นเสียงเรียกให้ใครสักคน ต้องนำมันกลับมาสู่คืนเจ้าของ
ๆนี่เราฝันไปเหรอเนี่ย เฮ้อ
เฮ้ยแตงโม
ว่าไง
แกรู้เรื่องอะไรปะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็ซินอะ มันตายแล้วนะ
ฮะ เฮ้อเราคงฝันไปแหละ โมเอาไปคืนเถอะนะ นั่นเสียงใครวะ
โมเอาไปคืนซินมาเถอะนะ
เฮ้ยนั่นใครวะ
เอาไปคืนมันซะ
โอ้ยเราจะทำไงดีเนี่ยกระเป๋าตังค์ก็หาย แล้วก็ต้องจ่ายค่าเทอมค่านู่นค่านี่ค่านั่นอีกเยอะแยะเลยอะ ทำไงดี ไม่มีสมาธิติวหนังสือเนี่ย
ฝนอันนี้กระเป๋าเธอใช่ไหม
ใช่
เราเจออ่ะพอดีว่ามันเป็นลูกแกเราเลยเอามาคืนอ่ะ
จริงเหรอ ขอบคุณมากเลยนะเนี่ยคือดีใจมากเลยเพราะแบบฉันต้องใช้ ขอบคุณมากเลยนะ
ไม่เป็นไร
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครคุณธรรมเรื่องที่ 33 ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
แปลกเมื่อฉันได้พบกับเธอ เป็นโลกที่โหดร้ายงดงามได้เสมอ ยินดีที่ได้มาพบเจอเธออยู่วันนั้นยินดีที่ได้มีรักข้างกันในวันนี้เธอทำให้เวลาทุกนาทีแห่งนี้ไม่เคยว่างเปล่า บทเพลงที่เธอเคยร้องไห้กันในวัน